มาเที่ยวแฮเทียนปีหกเจ็ดนะครับก็เลยทักหาจารย์แบงค์นะครับนี่เดี๋ยวพามาดูนี่ดีกว่าเวฟสองสูบเป็นบล็อกร้อยใส่เสื้อฝาร้อยยี่สิบห้า โอ้โหเสียงเล้าทั้งคู่ นี่โปรเจกต์ล่าสุดของจารย์แบงค์แปดวาล์วสองสูบมันก็คือเอาสองเครื่องนี่เนาะ
อีกเครื่องเอาฝั่งซ้าย
ก็คือมีแข้งแบบรถหนึ่งสูบในหนึ่งคู่แล้วก็ฟังจานไฟขยายห้องอีกห้องนึงแต่ว่าฝาสูบก็ต้องสองอันเสื้อสูบก็ต้องสองตัวแล้วก็เขาเวียงแน่นอนอยู่แล้วหนึ่งคู่เอามาต่อกัน สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาสัญจรที่จังหวัดอุบลราชธานีจริงๆมาทริปนะครับมาเที่ยวแฮเทียนปีหกเจ็ดนะครับมาคืนนี้คืนที่สองแล้วนะครับก็เลยทักหาจารย์แบงค์นะครับลงกลึงแบงค์ไข่ลวกว่ามาดูว่าจริงๆตั้งใจจะมาหานานแล้วไม่มีเวลาได้มาหาเลยทริปนี้ก็เลยมาหานะครับนี่เดี๋ยวพามาดูนี่ดีกว่าเวฟสองสูบนี่ นี่เลยมันคันดูโมโตคอมโปเดี๋ยวผมเขียนมาตรงนี้ดีกว่าตัวนี้เป็นไม่ใช่กล้องประจำนะครับเป็นกล้องของน้องยืมยืมเฉพาะกิจนะถ้าเสียงถ้าภาพไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วยคลิปนี้นะครับก็นี่เลยมอโต้คอมโปอันนี้นะครับจารย์แบงค์แกทำไว้เป็นบล็อกร้อย นะครับก็คือเครื่องเวฟร้อยแต่ว่าใส่เสื้อฝาร้อยยี่สิบห้าเป็นสองสูบนะครับเท่าที่ถามไว้ก็คือตัวนี้เป็นลูกห้าเก้าชักห้าถ้าจำไม่ผิดนะครับห้าเก้าชักห้าแต่คูณสองนะสองสูบนะครับโอ้ก็ตกไปประมาณสามร้อยเจ็ดสิบซีซีนะเครื่องนี้นะครับสามร้อยเจ็ดสิบซีซีเลยนะครับก็ลืมบอกไปอาจารย์แบงค์จะติดสอนนะครับเดี๋ยวมาท้ายคลิปแล้วกันอาจารย์แบงค์ไปสอนอยู่นะครับที่ม.อุบลนะครับก็เดี๋ยวเราจะรีวิวรถไปรออาจารย์แบงค์แล้วก็ค่อยมาถามอาจารย์แบงค์ทีว่าแรงบันดาลใจในการทำแล้วก็วิธีการทำมันทำยากไหมอะไรยังไงนะครับตอนนี้เรามาดูรถแต่ละคันกันก่อนมาต่อคันที่สองครับคันนี้เลยโอ้ย ซี ที ร้อยห้าบล็อกร้อยเหมือนกันว้าเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนี้เป็นเสื้อฝาเรียบร้อย อืมแน่นอนครับเพื่อนๆต้องอยากได้ยินเสียงแน่นอนวันนี้ได้ยินเสียงแน่นอนเพราะผมไปลองขี่มาแล้วทั้งทั้งสองคันก็คันนี้ลูกเล็กลูกห้าสองมั้งครับอาจารย์แบงค์บอกคันนี้ขี่ดีอาจจะเป็นเพราะล้อใหญ่ก็ได้ครับอันนี้ขับดีไปลองขี่แล้วนี่ขับคันนี้ขับดีเสียงหวานเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงกันเลย อ่าติดง่ายเสียงเราไหมโอ้ย โอ้ขนาดแค่ลูกห้าสองนะ เสียงดีครับเดี๋ยวไปลองขี่ดู โอ้หน้าตึงอ่ะน้องหน้าตึงอ่ะหน้าตึงอ่ะ ก็ทั้งสองคันตอนนี้นะครับเป็นรถคาบูระบบคาร์บูเรเตอร์ทั้งคู่นะครับอาจารย์แบงค์บอกว่าถ้าใส่สองคาบูแรงมากแรงกว่านี้แต่ว่าเปลืองน้ำมันมาก ซึ่งซึ่งผมมองว่ามันก็ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่ามันเหมือนมีรถสองเครื่องอยู่ในคันเดียวอ่ะนะมันก็ต้องกินเท่าสองเครื่องรถเท่าสองคันอันนี้เป็นคลัตช์เท้าเดี๋ยวลองมาฟังเสียงมอโตคอมโปกัน โอ้โหเสียงเล้าทั้งคู่ อันนี้เป็นคลัตช์เท้านะครับ
ไปแล้ว
Two thousand years later.
นึกว่าน่ะมันเบิดพุ่นพุ่นพุ่นมาแล้วพุ่น แจ็คพอตแตกโอ้ย
น้ำมันเหมือด เข็นมาประมาณแปดกิโลน้องโอ้โห ขี่บูสุดท้ายน้ำมันเบิดอ่ะ แท้ได้ปะ หันรถว่าโอ้ยโอ้ใจเย็นหำมันตัวเตือมันลงมาทันเออ มีแพ้วลิงเรียบร้อย พอดีเดี๋ยวไล่คาบูให้อาจารย์แบงค์มันขี่ไม่เนียนนะครับมันเลยขี่ยาก นี่โปรเจกต์ล่าสุดของอาจารย์แบงค์ก็จะเป็นแปดวาล์ว ของแท้ แปดวาล์วสองสูบ <laughs> นะครับบอกยังไม่ครบสองปีจะไม่ติดเครื่องอาจารย์แบงค์บอกต้องแต่ละเครื่องต้องสองปีก่อนให้ติดเครื่อง เพิ่นมาเล็กสั้น <laughs> โอเคนี่ก็เราพักกันไว้แค่นี้เดี๋ยวรออาจารย์แบงค์มาแล้วเราก็ตัดมาหาอาจารย์แบงค์ผมไปทำคาบูให้อาจารย์แบงค์ขี่ดีกัน ก็ตอนนี้อาจารย์แบงค์ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยกลับมาแล้วนะครับก็เราแอบเล่นคันนี้ไล่คาบูไปพักหนึ่งจนอาจารย์แบงค์มาพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมแนะนำเบื้องต้นก่อนนี่คืออาจารย์อาจารย์แบงค์นะครับหรือว่าถ้าชื่อเฟซก็เป็น พี่แบงค์ไข่ลวกเนี่ยเนาะเออพี่แบงค์ไข่ลวกนะครับก็ลงกลึงช่างแบงค์อุบลนะ
ใช่
แต่อุบลมีหลายแบงค์นะ search หาดีๆนะอุบลมีหลายแบงค์มากเนาะเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์แบงค์เบื้องต้นก่อนแรงบันดาลใจในการทำรถสองสูบคือแบบที่มาที่ไปอ่า
คือทำยังไงก็ได้อยากให้คนรู้จักแล้วก็รู้จัก ต้องไม่เหมือนเพื่อน
อ่า
ถ้าเหมือนเพื่อนเขาก็ไม่รู้จักต้องทำให้เขา
อ่าคือ คือต้องต้องแปลกนะเนาะต้องต้องแปลกจะปกติเนี่ยจริงๆอ่ะผมมีเพื่อนในเฟซคนที่เขาทำสองสูบอ่ะที่ต่างประเทศเนี่ยน่าจะปีที่ประมาณสิบสองปีได้แล้วอินอินโดผมติดตามเขามาสิบสองปีคนนั้นอ่ะที่อินโดเขาทำมาก็ดูเฉยก็คิดอยากทำเลยแล้วไม่มีเวลาไงครับพอมาเห็นพอดีเห็นอาจารย์แบงค์โพสต์พอดีเฮ้ยคนไทยก็ทำเออก็เท่เหมือนกันนะครับแล้วตอนเนี้ยที่ที่อาจารย์แบงค์ทำไปกี่เครื่องละจะขั้นแล้ว
ใช่ ประมาณห้าครับ
ห้าขั้นโอ้ก็บ่หลายเพราะว่าตั้งแต่มามาถึงอาจารย์แบงก์ก็เห็นคืออาจารย์แบงค์ทำงานประจำเนาะแล้วกลับมาเห็นงานส่วนตัวน้ำเหมือนกันเลยแบบบ่ค่อยมีเวลาจริงๆอ่ะถ้ามีเวลาถ้าเป็นเปิดร้านเหมือนผมเนี้ยก็คงจะทำได้เยอะเลยแหละด้วยด้วยติดงานประจำ
ใช่ถ้าถ้าเป็นรถนั่นทำประมาณห้าคันแต่ถ้าเครื่องสำรองอยู่ประมาณสามเครื่องอยู่อยู่ในร้าน
ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณแปดตัวจริงๆก็ไปดูรายละเอียดแล้วยากเติมเนี่ยขั้นหนึ่งใส่เข้ามายากกว่าไหนใส่เข้ามาใช้เวลาเยอะเออใช้เวลาในการทำเยอะเออดีกว่าแต่ว่าผมขี่แล้วมันก็ขี่ดีเด้
ใช่ ใช่ ขี่ดีนะ
เออขี่ขี่ดีนะขี่ดีนะเสียงเสียงมันได้ด้วยนะเหมือนที่เราในคลิปกันเมื่อกี้นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยมันติดปัญหาคลัตช์ลื่นอ่าตอนนี้แก้ข้างบนแล้วคลัตช์ลื่นก็เดี๋ยวรับปากว่าจะแก้ให้นะครับก็เดี๋ยวทำชุดคลัตช์มาให้เพราะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวอาจารย์แบงค์พาเบิ้งโปรเจกต์อื่นอีกว่าว่ามีอย่างแน่ตอนนี้
ใช่ ก็ก็มีโปรเจกต์แปดวาล์วสองสูบ
แอบไปถ่ายแล้วแอบไปถ่ายไปแล้วแปดวาล์วตั้งแต่อยู่ต้นคลิปนะครับก็เหลือติดปัญหาเรื่องจุดระเบิด
จุดระเบิด
อยากลองแบบใหม่เพราะว่าเพราะเออลืมไปเพราะคันนี้จะเป็นหัวฉีด
ใช่ เป็นหัวฉีด
อ่าเพราะที่เห็นผ่านมาเนี่ยจะเป็นคาบู
เป็นกระบู
นะครับก็จะเป็นหัวฉีดก็เลยเดี๋ยวรับปากช่วยอาจารย์แบงค์ดูนะครับเรื่องระบบจุดระเบิดนะครับก็เบื้องต้นก็ได้ได้ไอเดียแล้วแหละอยู่ที่ว่าจะเอา
รถไฟ
choice ไหนมีหลาย
ใช่
choice นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามอาจารย์แบงค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องแปดวาล์วอีกรอบหนึ่งหรือว่าให้อาจารย์แบงค์แนะนำดีกว่าว่าไอ้สองสูบเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์หลักๆอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าไป ก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์แบงค์ว่าสมมุติเราอยากทำสองสูบขึ้นมาหนึ่งเครื่องเนี่ยต้องถามว่าซีก่อนตอนนี้อาจารย์แบงค์ถนัดเครื่องตัวไหนหลายสุดหมายถึงว่าคิดว่ามันเฮ็ดง่าย
ถ้าถ้าง่ายก็จะเป็นบล็อกร้อยยี่สิบห้า
อ่าครับ
บล็อกร้อยยี่สิบห้าจะง่ายเพราะว่ามันตัดแปะไม่เยอะ
เพราะว่า อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเวฟร้อยมันจะตัดแปะเยอะ
อ๋อ
แปะตรงนี้เยอะแต่ถ้าร้อยยี่สิบห้าแค่ตัดออกแล้วก็เชื่อมตรงข้างหน้าได้เลย
โอ้ก็คือขั้นตอนการทำงานจะง่ายลงนะครับใครอยากเฮ็ดตอนเรายิบหามาเฮ็ดเออเออนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนเท่าที่ผมเห็นเลยก็คือแข่งก่อนเลย
ง่ายลง ร้อยยี่สิบห้า ครับ
นี่มันก็คือเอาสองเครื่องนี่เนาะ
อีกเครื่องเอาฝั่งซ้าย
อย่างเดียว
ใช่
อ๋อก็คือเครื่องครึ่งก็คือมีแข้งแบบรถหนึ่งสูบในหนึ่งคู่แล้วก็ฟังจานไฟ
ครับ
แข่งฟังแข่งฟังหมายเลขอีกหนึ่งอัน
ครับ
อ่าแล้วก็ขยายห้องอีกห้องนึง
ใช่
อ่าแต่ว่าฝาสูบก็ต้อง
สองอัน
สองอันเสื้อสูบ
อ่า สอง
ก็ต้องสองตัว
อ่า
นะแล้วก็เขาเวียงแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็น คู่หนึ่งคู่เอามาต่อกันจากที่ทำลูกสูบขึ้นพร้อมกันขึ้นไม่พร้อมกันอันไหนเฮ็ดง่ายอีกวะนี่
ก็ถ้าง่ายก็จะเป็นขึ้นพร้อมกันทำง่ายกว่าแต่ถ้าขึ้นร้อยแปดสิบมันทำยากเพราะว่าต้องไปยากตรงระบบไฟ
อ่า อ่า
เพราะว่ามันมันจุดทุกรอบ
อ่าแคมก็จะยากตามอีกเหมือนกันอ่าครับ
ใช่แต่ถ้าเป็นคู่แบบนี้จะง่ายกว่า
อ่าเขาถ้าขึ้นเป็นสูบคู่ก็ฝากไว้ด้วยใครมีความรู้เรื่องร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบอันไหน ได้ประโยชน์อะไรอันไหนเป็นรถรอบอันไหนเป็นรถ torque คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ เราก็ไปเรื่องอื่นต่อคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับก็นี่ที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้คือแปด
อ่า
แปดวาล์ว
แปดวาล์ว
อ่าตัวนี้จะเป็นหัวฉีดตัวแรกของอาจารย์แบงค์นะครับ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้คือเราติดปัญหาว่าเราจะใช้กล่องอะไรดีอ่าครับผมก็เลยแนะนำไปว่าจริงๆอ่ะถ้าอยากง่ายแบบใช้
ใช่ครับ
puncher ตัวเดียวก็ใช้พวกกล่อง stand เพราะว่ามันรองรับหลายสูบรองรับตั้งแต่หนึ่งสูบยันสิบหกสูบอ่าอย่างเงี้ยครับก็คือแบบสองสูบก็ง่ายเลยคือ puncher ตัวเดียวก็เราไปเลือกในโปรแกรมกันเลยก็แนะนำอาจารย์แบงค์ไปแล้วแหละเดี๋ยวเราดูก็ฝากไปเลยกันฝากถึงอาจารย์เผื่ออาจารย์จะสปอนเซอร์มาครับฝากถึงอาจารย์นิมิตด้วยครับ <laughs> กล่อง อี ที ยู ครับก็คือจะพาใช้กล่อง อี ที ยู เอ็น เค นี่แหละครับเพราะผมมองแล้วว่ามันน่าจะง่ายกว่าถ้าเป็นแบบเราวางสอง puncher แล้วใส่กล่องเดิมมันอาจจะแบบจุดตำแหน่งเพี้ยนเวลา remap ก็ต้องรีทีละกล่องสองกล่องมันอาจจะจะช้ามันจะลำบากก็เลยว่า อี ที ยู ง่ายเลยอ่าถึงแบบตำแหน่งเราจุดไม่ตรงเราก็ปรับในโปรแกรมได้เขาเรียกว่าค่า crank offset อยากได้ตำแหน่งจุดระเบิดจุดก้อนจุดหลังก็คือเลือกไปเลยที่นั่นอาจจะ work ตัวนี้ลูกสูบอีหยังชักชักเท่าไหร่ต่อสูบ
อันนี้ชักเดิมเป็นแข้ง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ลูกห้าเก้า
ห้าเก้าชักเดิมแต่ว่าคูณสองได้กี่ซีซีเม้นมาบอกผมหน่อยเนี่ยห้าเก้าชักเดิมแล้วยี่ห้าคูณสองเม้นมาบอกผมหน่อยเอ่อว้าวเป็นว้าวจังมิน
เอ่
อันนี้
อ ไม่แน่ใจน่าจะเป็น
มันมีเอ่อสิบสิบเก้าสิบเก้า ไอ้แมนวะยี่สิบสิบเจ็ดเอ้แมนวะ
เออว่ะ
จำบนบ่ได้กันบาทนี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เฮ้ยแอดมินมีวาวอย่างบ้างแน่สิวาวยี่สิบสองสิบเก้า
ใช่
ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้ายี่สิบสองเออโอ้ยลืม
ทำไม่นานแล้วทำไม่นาน
เออฮอตซัมนี่น่าจะเป็นอ่าสิบเก้ายี่สิบสองอ่า
ทำนานไม่ได้วัดเลย
น่าจะแม่น <laughs> ลืมครับแน่นอนแคปก็ต้องเป็นสองตัวเรามาต่อกันเดี๋ยวรอแบบอีกคลิปนึงแล้วกันถ้าคันนี้ติดเครื่องเมื่อไหร่นะผมมาถ่ายคลิปนึงว่ามันเสียงมันเป็นยังไงมันจะเหมือนคาบูไหมแล้วเร่งมันจะขาดแต่ผมในส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่ามันน่าสิเนียนกว่า
ดีกว่าเพราะว่ามันไล่ทุกรอบ
แม่มันจูนในทุกรอบทุกอย่างเลยนะครับกับจังไหนกะจังไหนไม่ยังฝากวะฝากกับ เอฟ ซี ช่องหนึ่งหกแปดสองผม
ก็
เออ
ถ้าสนใจแล้วอยากได้เนาะก็อดใจรอไว้ก่อนตอนนี้ยัง
เออ
<laughs> ยังไม่ได้ทำนะ
ต้องบอกก่อนว่าจันแบงค์ไม่ได้เล่นตัวแต่ผมมีเวลาอยู่ดีผมก็คือแบบทำงานประจำแล้วก็
เออเวลา ใช่ครับ
มี job กับทำเซ็ตรถแข่งรถอะไรก็คือแบบหนึ่งมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้ต้องรอดให้พร้อม
ต้องรอ
<laughs> ต้องรอดให้พร้อม
ถ้ารอไหวก็ทำไม่ได้ถ้ารอไม่ไหวก็ทำไม่ได้
เออ แป๊บเดียวเองจักปีนะเครื่องนี่สองปี <laughs> แต่ว่าผมขอจานแบงค์ชุดนี้ไปไปไล่ต่อนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวฝากติดตามเครื่องนี้ผมด้วยว่าผมจะไปเก็บงานเนี่ยเก็บข้อมูลแบบกับอาจารย์แบงค์ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันดีกว่ามันเนียนกว่าอะไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะแชร์กันเพราะว่าผมค่อนข้างจะมีเวลาเยอะกว่าแต่ผมก็มีไม่เยอะนะแต่ผมว่าจะมีเยอะกว่าอยู่
ดู ครับ
<laughs> ก็จะมีเยอะกว่าอยู่เพราะว่าผมมีพนักงานหลายคนอ่าก็จะให้น้องๆเขาซอย
ครับ
เฮ็ดหยังไปอย่างสี่เนาะก็ฝากติดตามช่องอาจารย์แบงค์น้ำกับช่องผมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นโปรไฟล์อาจารย์แบงค์ไปให้เพื่อแบบ เอฟ ซี เป็นอยากทักมาสอบถามถ้าถามซื้อจะถามตัวเป็นห่วงเล่าเราเมื่อนี้บ่ค่อยมีเวลาเมื่อยตอบ
ถามไม่ผมเมื่อยเมื่อยตอบครับ แม่นครับ
อยากซื้อหยังทักมาซื้อดีกว่าง่ายกว่าตรงๆเขาแบบ hardcore เออซ้ำนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ได้จะได้ฝากช่องอาจารย์แบงค์น้ำแล้วกันอย่าลืมน้ำมันเครื่องเอนดูโรสองสูบก็ใช้ได้สูบเดียวก็ใช้ได้จังคักโตซ่าแล้วน้ำ
ครับ
มันต้องเจอไดเขียวนี่
งั้น
ขั้นเรียนเนียนขั้นเรียนเนียน
บางทีมันชึบเลย
จ้าบ
พอถึงยี่สิบมือแล้ว เครื่องไม้นี่
เนี่ยขั้นนี้เนี่ยอันนี้เครื่องนี้ ไอเนียนเลยอันเนี้ยอันนี้เนียน ก็เครื่องนี้เนียนกว่าทุกเครื่องที่ขี่ดูนะครับจามเลยจามเลย
ลองว่า
ไปหา
ต้นมันจะตื้อเนี่ยครับลอง
ไปหาดันซุ่มซีซุ่มหาดโล่งเด้อเด็กหน่อยสู
ลองเบิ่งครับ ลองครับเบิ่ง
เอ้ย
ต้นมันตื้อเนี่ย
อ๋อเราที่จะถ่ายว่ะ
เพราะว่ามันอยู่กับ
ขออนุญาตของรถด้วยครับผม
แต่เจอมันบ่ได้ครับ
ที่ไงบ่บ่กระทรวงของห้า
ปีนี้แห้งนะครับ
ว่าหวานเจี๊ยบ ว่าเป็น เอ็น เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ
ผมยัง
ผิดอันหรือเปล่า
เยอะครับเยอะ
เออเกียร์ท่านจับเลย จับ โคตรเท่